โอ้โห
แกมกับผักนิดๆหน่อยๆนี่ก็
อื้อหือ
ใส่บัวใส่บัวทุกคน
สายบัว
ใส่บัวสดๆใส่บัวสดๆอืม อือหือ มาอือหือ อย่างนี้เลย โอ้โห
อย่างกรอบ อืม
น้ำจิ้มอือหือ อืม อืม อืม
ลูกโดด
อืม
กลัวไม่เผ็ดดูสิ โอ้โห เต็มชามเลย เต็มถ้วยเลย
อืม อันนี้มีผักด้วยอืม อืม อืม นี่ โอ้
โอ้โห
อืม อืม
อันนี้หูหู อืด จิ้ม อืม ยังกรอบเลย อืม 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 ยังกรอบ อืม